ดูให้จบคลิปนะคะเพื่อนๆ ท้ายคลิปปลา ย่างหอมมากเลยค่ะ ย่างปลาให้แมวค่ะเพื่อนๆ สั่งปลาทูหนึ่งกิโลตัวเล็กๆมาย่างให้แมว คนขายบอกว่าปลาทูแพงมาก ปลาทูแพงมาก เอาปลาตะโตมาให้ ห้าตัวหนึ่งกิโลเศษ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเหมือนกัน ตัวใหญ่ค่ะ ตัวเป้งๆ ลูกบอกว่า หนูกินได้หมดขอให้เป็นปลาทะเล เคยย่างปลาดุก ปลาดุกเป็นชิ้นๆ เคยย่างหอมฉุยเลย เขาไม่กิน เขาไม่กินปลาน้ำจืด แมวภาคตะวันออก กินปลาน้ำจืดไม่เป็น อาหารถุงละสามร้อยเศษขึ้นมาแล้วจากสองร้อยแปดสิบเก้าเศษ หนูก็ไม่กิน หนูชอบกินปลา หนูชอบปลาครับ วิ่งกันใหญ่เลย ดีใจ เห็นซื้อปลามา สองวันสามวันละ ปลาทูก็ไม่มี มีแต่ตัวใหญ่ๆ เข่งละหกสิบบาทค่ะ เข่งเล็กไม่มี ตัวเล็กไม่มี ตัวเล็กเข่งละสามสิบห้า สามสิบห้าบาท สมัยนี้ก็ว่าถูก เมื่อก่อนจำได้ มันกี่ปีมาแล้วล่ะ สมัยเราเรียนหนังสือ คุยกัน ในบ้าน ใครได้กินปลาทูเข่งละห้าบาทถือว่าฐานะดี โอ้ย เดี๋ยวนี้หกสิบบาทยังไม่เป็นฐานะดีเลยแต่ต้องกิน เข่งละหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท ตัวขนาดเนี้ย แต่เป็นปลาทู ปลาทูแท้ ปลาทูแท้จริงๆตัวเล็กๆปลาทูเมืองไทย อร่อยสด แต่ถ้าเป็นปลาทูแท้ จากต่างประเทศ มันก็จะตัวโตมันก็จะอร่อยไปอีกแบบ แต่เป็นปลาแช่น้ำแข็งมาก่อน เรือใหญ่ ร้องใหญ่ปะ ปลายังไม่สุกลูก ขี้อ้อนมีอยู่ตัวเดียว ใช้เสียงตัวอื่นเขาอ้อนไม่มีเสียง มีเจนนี่ตัวเดียว เดี๋ยวแม่ก็กินด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็กินด้วยย่างสุกๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวแม่ก็กินกับหนูด้วย ตัวเล็กว่าจะไปฝากหมา ตรงนู้นตรงทางแยก ตัวเล็กตัวหนึ่ง เจ้าของเขาไปอยู่เยอรมัน คนดูแลคนฝากดูแลก็ไม่ ก็ใส่ใจเอาข้าวมาให้ เพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกันคนมีน้ำใจ บางคนก็ก็ว่าเรา ให้กินทำไม ไม่กินก็ไปรื้อถังขยะ อยู่ดี เราก็ไม่สามารถไปผูกไว้เพราะมัน หมาบ้านคนอื่นวะ หมาบ้านคนอื่นแต่มันหิว มีสองตัวตัวใหญ่ๆ ผู้หญิงเขาโดนผู้ชายไทยทำร้ายเขาก็เลยรีบกลับเยอรมัน ทิ้งหมาไว้ น่าสงสารมากเดี๋ยวเอาตัวเล็กไปให้ตัวหนึ่ง จริงหมามีสองตัวอีกตัวหนึ่งเขาไปนอนอยู่กลางซอย มีคนเขา ใส่อาหารอาหารเม็ดใส่ถาดให้กินเมื่อวานเดินไปข้างนอกเจอ เออโล่งใจ บอกมาอยู่ตรงนี้เหรอลูกมีกินแล้วนะ แต่อีกตัวทั้งวันจะได้กินตอนเย็นค่ำๆหนหนึ่ง คนทะเลาะกัน หมาก็ลำบาก ถึงไม่ทะเลาะก็คงอดอยาก เพราะว่าคนที่ถูก คนที่ฝากไว้แกเมา <laughs> เมา มามั่งไม่มามั่ง ยิ่งผู้หญิงไปอยู่ผู้หญิงกลับไปเยอรมันแล้วเขาก็ไม่รู้จะมาทำไม ก็มาวันเว้นวันเว้นสองวัน มาถึงก็เมาแม้แต่จะเปิดถุงอาหารให้หมา ยังไม่มีปัญญาเลย โยนทั้งถุงใส่ถาด มาเมามาก พระเจ้า น่าสงสารจริงๆ เรียกผู้ชายขี้เมา ก็เพิ่งเจอกัน ไม่เกินปีมั้ง สามีก็เยอะอยู่เยอรมันก็แบบ อายุมากอะ อายุมาก ผู้หญิงคนนี้เขาก็อายุมากนะ อายุก็ไม่น้อยหรอก แต่พอเขาหายป่วย <laughs> ชีวิตเขาก็สดชื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เขาป่วยอยู่นาน ประมาณว่าเป็นโรคหัวใจอะไรประมาณนั้น ก่อนที่เขาก็จะกลับเยอรมัน เขายังเห็นเรา เขายังเห็น เรายังเห็นเขาอะ เดินผ่านบ้านเขาแล้ว เออ ผู้ชายก็ทักเรา ก็เพราะเราคุยด้วยก็เพราะเขาเป็นลูกของ คนรู้จัก เขาเป็นคนพาเรามาซื้อบ้านหลังนี้ เขาเป็นลูกชาย เราก็เลยทัก เสร็จแล้วผู้หญิงเขาก็หึง ตั้งแต่วันนั้นมาเราก็ไม่พูดกับเขาอีกเลย แต่วันนี้เราก็ต้องกลับไปเลี้ยงหมาให้เขาบ้าง เราต้องกลับไปเลี้ยงหมาไม่ใช่ให้เขาบ้าง คือเลี้ยงด้วยความเต็มใจสงสารมัน เพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง ก็ช่วยกัน คนสองคน ใครมีก็แบ่งไปให้หมา ทำไงได้นะ ก่อนเขาจะไปเขาก็พูดแล้วล่ะ พูดกับเราละ เขาไม่ค่อยหึงละ <laughs> ความรักไม่ออกไม่เข้าใครออกใคร อือหือ ตัวจริงๆมันใหญ่นะ แต่ทำไมในภาพมันไม่ใหญ่เลย จริงมันใหญ่มาก กินอยู่พักหนึ่งเขาคงจะเบื่อ หรือเปล่า น้องแมวก็ อันนี้กิโลหนึ่งสดๆแปดสิบห้าบาท ถ้าเป็นปลาทู โลละร้อยกว่าบาท ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ร้อยห้าสิบหกสิบแล้วมั้ง ตัวก็ไม่ใหญ่ปลาทูไทย ซื้อแถวนี้เห็นรถก็วิ่งวิ่งมาก็โลนี่แหละร้อยหกสิบอะไรนี่แหละ แพงเกิน ปลาตัวโตก็กินได้ ชายหาดบางแสนก็ย่างขายตัวเลย ยี่สิบ ตัวละยี่สิบบาทก็ประมาณเนี้ย ถือว่าเรากินถูกแล้วล่ะ ห้าตัวแปดสิบห้าบาท ย่างเอง <laughs> มาเสียตรงย่างเอง ไฟฟ้า สีน่ากินค่ะ <coughs> หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีน่ากิน ต้องย่างจน เหลืองทั้งตัว ของไทยปลาก็ไม่สดเท่าไหร่ ถ้าสดไม่น่าจะได้นะ โลแปดสิบบาท ตัวจริงมันใหญ่ แต่ก็ยังเล็กกว่าที่เขาขายที่บางแสน บางแสนที่เขาย่างขายจะใหญ่กว่านี้ ตัวยี่เดี๋ยวนี้สามสิบห้าแล้วมั้ง ไม่ได้ไปตั้งนาน เด็กบางแสนเก่า ไม่ใช่เก่า เด็กบางแสน เคยอยู่ แถวมอบูรพา ไปสิ้นสุดที่อ่างศิลา เคหะอ่างศิลา แล้วก็มาที่สัตหีบ ถ้าสัตหีบของไม่แพง แต่พัทยาก็อีกราคา นอกจากตลาด อะไรอะตลาดนาเกลือ พัทยาไม่แพงมาก ไม่แพงมาก เห็นเพื่อนๆไปซื้อ คนที่เขาอาศัยอยู่พัทยาเขาไปซื้อ เขามีบ้านช่องอยู่พัทยา เขาก็ต้องไปตลาดบางละมุง ตลาดนาเกลือ เสียงจะเบา หน่อยนะคะ ฟังไม่เพราะ กำลังจะสั่งซื้อใหม่ มาใช้ก็ลืมอยู่ตั้งนานว่าทำไมเราไม่ซื้อใหม่มาสักที นึกขึ้นได้ เสียงไม่เพราะนี่ต้องใช้ไมค์ช่วย แต่บังเอิญตอนนี้สั่ง สาย เอช ดี มิ เอช ดี มิ สำหรับพ่วง สัญญาณ Wi-Fi เข้าโทรทัศน์ เดิมใช้ของโทรอยู่แล้วแหละ พอดีเพื่อนเอาโทรทัศน์มาให้อีกเครื่องหนึ่ง ก็เลยสั่งซื้อสาย นั้นไปก่อน ร้อยเศษเศษ ไม่รวมค่าส่ง ไม่รู้จริงๆแล้วมันจะเท่าไหร่ ไว้มีไมค์ค่อยฟังใหม่นะคะ มีไมค์หาไมค์เสียงเอ็กโคมาใช้ จะได้เออ คนฟังก็น่าฟังหน่อย ไม่มีไมค์ไม่ได้เรื่องอะค่ะ พอทนทนฟังได้ ขอลงไลน์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ